สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หนูยิ้ม Channel จ้า มื้อนี้ค่ะ พาทุกคนไปทุ่งนาค่ะ นี่คือทางไปนาแม่หนูยิ้มเด้อ ช่วงนี้ก็กำลังขับรถไปอยู่ค่ะ
เอาดีๆเด้อเว้ย
โอ้
โอ้ยทางไปนาไปไม่ค่อย ดีแล้วบ่ได้เอารถใหญ่มา
ฝนตกเนาะ ระดับนี้ละ บ่ได้ขับมอไซค์โดนละสู
บรรยากาศพากันมาเอาอีปูไปกินกรุงเทพ นี่คนละครับโอ้ตาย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 
เบิ่งทางไปนาได้ไหม โอ้ ไปทางไหน
เกียบ <laughs> โอ้ยเป็นตารอดบ่เนาะ
โอ้
เอาดีๆเด้อ ทั้งพี่กับมีแต่ก็กู้เด้อเอาดีๆเอาเกียบ
โอ้
โอ้ย
ไม่ขับโดนแล้วนะสู
เขาลมมันแห้งหลายเมื่อกี้นี้
ผู้ซ้อนท้ายกัน หนักโพด
นี่ครับ เขาลมโอ้ อันนี้บ่แม่นเขา พูดน้ำกรดน้ำกรด
เขาเป็น
คนแดงคนแดง
ได้
นี่นั่นกรอบให้
บ่เห็นหรอก เย้ แล้วเราก็มาถึง
เขาห้อง เดี๋ยวนี่ มาอยู่บ้านกันอย่างที่แล้วยูทูบเบอร์
ไปนะดิ
ซ้อมไหมครับก่อนจะได้กลับมาอยู่บ้าน
โอ้ย ต้นกะเพรา ต้องว่ามีเขาตายสิ
เพื่อได้หาอยู่หากินอยู่
ฮะ
ได้กลับมาบ้าน
มันเขาปลูกใส่
เนี่ยครับเขา ประมาณอีกจักอาทิตย์จะเบิด
นี่ละใครได้เกี่ยวแล้ว
เขาลมดีครับ
โอ้บักม่วงต้นนั้นตายแล้วนะพ่อ
หาอยู่หากินครับแถวบ้านเฮาก็ได้ มีหยังก็กินไปตั่ว
ปู หาปู
เนี่ยครับ
ก็เอาอีหน่อยเนี่ยอู้ขาดดอก
ขาดแล้วเว้ย โอ้ยน้อยๆนี่แหละครับ โอ้สิซะ อันนี้น้อยนี่แหละครับลิ่นดีครับจะบอกให้ เอา เอา กินกับน้ำมันกำลังเสียบเนาะ เฮ้ยอีปู
ไหนว่าอีแม่ว่า ไอ้หยังให้น้าเพิ่นหรือให้น้าเฮาวะ
โอ้ยจะไปเรื่อยๆนะเขาลม เหยียบไปเลยดิ บ่ได้มีเมนูว่าสิมานี่นะมื้อนี้ก็ได้ คือบ่ล่ะพี่น้อง แม่บ้านข่อยก็ได้ ว่าซะสิตีเมนูทำเคยเข้าทุ่งนาเที่ยบ่
มาหาปูจ้ะ
แต่ว่าเขาก็บ่คันว่าว่านเอาก็งามอยู่เด้ครับปีนี้ เวียง
อันนี้น้าเพิ่นติหรือน้าเฮา
ก็นาเฮาตัว
เริ่มงงแล้วเหรอว่าน้าไผน้าเฮาแล้วเนาะ เขาเจ้าบ่ได้เนี่ย โอ้ยเอาผักบุ้งน้อยลูก พี่โหน่ง โอ้ยกินกับ
เออ เออ เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ตัวแรกแหกมา
เอาซ้ำนี้เนาะแม่บ้าบอก
เออตัวเท่านี้ละมันดีอะ
เนี่ยเจเวอร์ มาเฮา
ยัง
มาเอากันจากบาทดู
กันดีกว่าดู
มา
เดี๋ยวฟ้า
ผู้ใดสู่ใครแล้ววะ
เดี๋ยว
ก็จะขาดไปเด้อ เอ้มาเฮ้ยคนละเทียที่ อุ้ยเรียบร้อยครับ
โอ้ยอย่างวะพอพร้อมจะไม่ได้ปู